ถือว่าเป็นเล่นที่ รูปร่างดีนะครับสูงมาก นะครับตีหลบบล็อกสวยครับเมื่อสักครู่ อมรทิพย์
อือหือ ห้าคะแนนอุ้ยเจ็บหรือเปล่าครับ
อืม
กติกา อุ้ย
เข่าครับอือหือ
โอ้โห
นอนเลยครับทางด้านกติกา จังหวะขึ้นตีก็ ดูเหมือนไม่มีอะไรครับแต่น่าจะเป็นจังหวะลงมาเนี่ยครับ
เมื่อสักครู่นอนลงไปในเข่าพี่เลยครับ
ใช่ครับบอกเลยว่าเข่าคือเจ็บเข่าอยู่แล้วนะครับกติกา
ครับเพราะล็อกเอาไว้นะครับ
ใช่ครับ
โอ้โหมา แม้กระทั่งผู้เล่นของนครราชสีมาก็คุ้นเคยกันนะครับก็ยังเป็นห่วง
ก็เป็นเพื่อนๆกันนะครับดูครับอีกทีจังหวะที่เจ็บ จังหวะเข้าตีครับดูครับลงยังไงครับ นี่ครับลงข้างเดียวครับอืมเข่าซ้ายครับ
โอ้โห ข้างซ้ายครับ คือบอลลักษณะบอลลึกชิดเน็ตนะครับคือ
ใช่ครับแล้ว
ตีแล้วต้องตัวเองต้องยั้งด้วยใช่ไหม
คือพยายามจะยั้งตัวครับแล้วก็
ยั้งแล้วก็ลงขาข้างเดียว
เข่าที่เจ็บเนี่ยลงข้างเดียวแล้วก็ต้องยั้งด้วยเนี่ยก็
มันหลายแรงบวกนะฮะ
ครับ นะครับต้องปฐมพยาบาลก่อนครับ คือพอตีเสร็จนี่นอนเลยครับ
แล้ว
เราพูดด้วยนะฮะ
ครับบอกเข่าพี่
อย่างนี้ไม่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 เจ็บน้อยแหละครับ <laughs> น่าจะ พอสมควรครับ
ดูจาก จังหวะลงภาพช้าเมื่อสักครู่แล้วก็การปฐมพยาบาลนี้ไม่น่าเล่นต่อได้แล้วครับ
ไม่น่านะครับ
แล้วก็ต้องมองว่าตลอดทัวร์นาเมนต์จะกลับมาได้หรือเปล่า กำลังสำคัญเลยนะครับกัตติกา แก้วพิณหัวหน้าทีมนครนนท์
ครับ ตอนนี้ก็นี่ครับหมายเลขสิบสี่ครับศิรินาถ ก็น่าจะได้ลงแทนแล้วครับ
อืม
โอ้ย
แหมปฐมพยาบาลแล้วการเคลื่อนย้ายนี่ก็ต้อง โอ้ดู น่าจะแหมนะ เราก็ภาวนาเอาใจช่วยครับให้ว่าให้ ให้อย่าเป็นอะไรมาก
ครับ
โอ้พอลงพบนี่น้องๆก็เห็นว่าเราบอกว่าเข่าพี่เลยครับ
ครับรู้ตัวเลยครับ ก็กำลังสำคัญของนครนนท์เลยนะครับกัตติกา แก้วพิณ จังหวะขึ้นตีตอนแรกเหมือนไม่มีอะไรนะ
แต่ตอนลงสิครับ
ตอนลงเนี่ยแม่
คือได้บอลจากไม่ใช่เซตจะ under นะครับ under ของ
ครับ
พิชยาแล้ว
ก็จังหวะแก้ไขนะครับ
ครับ ด้วยความทุ่มเทด้วยความตั้งใจครับ
ผมดูว่าปรบมือให้นะครับ ก็เรียกว่าเล่นก็ทุ่มเทอยู่แล้วนะครับกัตติกา แก้วพิณ อืมเข่าซ้ายครับ
แปดต่อเจ็ดครับนครราชสีมานำอาร์เซิร์ฟ พิชยาไหลแล้วครับมาให้ไหล
อุ้ยอุ้ย
ก็เจ็บอีกคนเหรอครับ
อืมวาสนาครับ
พอไหลโอ้โห โอ้โหแล้วตำแหน่งใกล้ๆที่
โอ้โห
กัตติกาล้มเลยนะครับโอ้โหเข่าเหมือนกันครับ
แล้วอืมเข่าซ้ายครับคือตีไหลหลังยังไงลงข้างเดียวอยู่แล้วครับ
ครับ
ดูครับ
เพราะต้องเทคข้างเดียวลงข้างเดียวนะครับเนี่ยครับเนี่ย
ใช่เนี่ยครับ ตีแล้วก็ยังไงลงข้างเดียวอยู่แล้วครับปึ๊กเข้ามา
อุ้ยซ้ายเหมือนกัน
ล้มเลยครับ
ขาซ้ายเหมือนกันครับ
ครับ วันนี้ นครนนท์ครับ จะเจอแจ็คพอตสองคนเลยหรือเปล่าครับ
และรุ่นใหญ่ทั้งสองคนนะครับ
ใช่ครับ
วาสนากับ กัตติกาไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับเจ็บก่อนหน้านี้แล้ว อืมโอ้ยังอยู่ข้างสนามอยู่เลยนะครับ
โอ้ น่าจะ ต้อง รอเดี๋ยวต้องไปส่งโรงพยาบาลแล้วครับ
แต่ดูอาการการปฐมพยาบาลของ วาสนาไม่น่าจะหนักเท่าหรือว่า หรือว่าของกัตติกานั้นเป็นแผลเก่าด้วยครับเป็น
น่าจะน่าจะ
เจ็บก่อน
เป็นแผลเก่าอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แต่ของวาสนานี่ต้องดูอาการอีกทีครับ แต่ถามว่าจะเสี่ยงเล่นต่อหรือเปล่า
อืม
ไม่น่านะฮะ
ไม่น่าไม่น่าเสี่ยงครับถ้า ถ้าเดี๋ยวดูการลงน้ำหนักครับเพราะว่าลุกขึ้นมาได้ ของกัตติกานั้นลุกไม่ได้เลยนะครับ
ใช่ครับ คือเคสนี้นี่อาจจะไม่หนักเท่าของกัตติกานะครับ
ครับ แต่ถึง ลุกได้เดินได้ลงน้ำหนักพอได้
ก็ อย่าเสี่ยงดีกว่า
นั่นนะครับ
นะครับ คือถึงฝืนเล่นก็ไม่ถนัดแล้วล่ะครับ
มาดูครับยัง กัตติกายังมองไปในสนามก็ ก็ ต้องประคบเย็นก่อนนะครับ
ครับ
ประคบน้ำแข็ง อ่า
ก็ น่าจะ
สัญญาณที่ดีครับ
เปลี่ยนแล้วครับ เอา
เปลี่ยนเอา
หมายเลขห้านะครับวิมลรัตน์
วิมลรัตน์ธนพันธ์ลงมานะครับ เซตที่สี่เกิดอะไรขึ้นกับนครนนท์ครับ แล้ว บริเวณใกล้ๆกันด้วยที่เจ็บตรงนั้นนะครับ
ครับ
ขาข้างเดียว